9 เคล็ดลับทางจิตวิทยา สร้างออร่าให้น่าเกรงขาม ไม่มีใครกล้าลองดี อยากให้คนอื่นเคารพและไม่กล้าล้ำเส้นคุณใช่ไหม นี่คือ 9 กลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณสร้างออร่าที่น่าเกรงขาม และทำให้ผู้คนปฏิบัติต่อคุณด้วยความเคารพอย่างที่ควรจะเป็น 1. กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน บอกให้ชัดเจนว่าอะไรยอมรับได้และอะไรยอมรับไม่ได้ ตั้งแต่แรกเริ่ม อย่าปล่อยให้ใครมาตีความเอง การกำหนดขอบเขตช่วยให้คนอื่นรู้ว่าควรปฏิบัติต่อคุณอย่างไร และเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณให้ความสำคัญกับตัวเองมากพอที่จะปกป้องพื้นที่ส่วนตัว 2. ใช้ภาษากายที่มั่นใจ ยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง มองตาคู่สนทนา และใช้ท่าทางที่เปิดเผย ภาษากายที่มั่นใจสื่อถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งจะทำให้คนอื่นเกรงใจโดยอัตโนมัติ หลีกเลี่ยงการกอดอก ก้มหน้า หรือหลบสายตา เพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณดูอ่อนแอและชวนให้คนอื่นกล้าล้ำเส้น 3. อย่ากลัวที่จะปฏิเสธ การปฏิเสธไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเคารพตัวเอง หากคุณไม่สะดวก ไม่เห็นด้วย หรือไม่ต้องการทำอะไรบางอย่าง ให้กล้าที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพแต่หนักแน่น การพูดไม่ในเวลาที่เหมาะสม จะแสดงให้เห็นว่าคุณมีจุดยืนและไม่ใช่คนที่คล้อยตามอะไรง่าย ๆ 4. รักษาคำพูดและทำตามที่พูด ความน่าเชื่อถือคือรากฐานของความเคารพ เมื่อคุณพูดอะไรไปแล้ว ให้พยายามทำตามนั้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน การรักษาคำพูดของคุณจะสร้างความไว้วางใจและความเคารพไปพร้อมๆกันทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณเป็นคนจริงและไม่ควรประมาท 5. ควบคุมอารมณ์ให้ได้ ความสงบภายใต้สถานการณ์กดดันแสดงถึงความแข็งแกร่ง การตอบสนองอย่างใจเย็นและมีเหตุผล แม้ในยามที่ถูกยั่วยุ จะทำให้คุณดูมีวุฒิภาวะและน่าเกรงขาม คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะถูกมองเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตาม 6. มีความรู้และเชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำ ความเชี่ยวชาญสร้างอำนาจและความเคารพ พัฒนาทักษะและความรู้ของคุณอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณมีความสามารถและเข้าใจในสิ่งที่ทำอย่างลึกซึ้ง คนอื่นจะรับฟังคุณด้วยความเกรงใจ และยอมรับในสิ่งที่คุณพูดมากขึ้น 7. สร้างความสำเร็จที่จับต้องได้ ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานส่วนตัว โปรเจกต์ หรือเป้าหมายในชีวิต การมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ จะช่วยเสริมความน่าเชื่อถือและความน่าเกรงขามของคุณให้มากขึ้น เมื่อคนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนประสบความสำเร็จ พวกเขาก็จะมองคุณด้วยสายตาที่ต่างออกไป 8. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความมั่นใจมาจากการยอมรับในตัวเอง การมัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าและไม่มั่นใจ ซึ่งผลต่อออร่าความน่าเกรงขามของคุณ ให้โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง และฉลองกับความสำเร็จเล็กๆของคุณเอง 9. ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ความเคารพเป็นสองทาง ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นเกรงใจและให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องปฏิบัติต่อพวกเขาในแบบเดียวกันเสมอ การแสดงออกถึงความเคารพในผู้อื่น ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร จะช่วยสร้างบรรยากาศของความนับถือซึ่งกันและกัน และทำให้พวกเขาไม่กล้าก้าวข้ามเส้นของคุณ การสร้างความเกรงใจไม่ใช่การเป็นคนน่ากลัว แต่คือการสร้างคุณค่าและความมั่นใจในตัวเองที่ฉายออกมา ให้ผู้อื่นเห็นและรับรู้ถึงพลังงานที่คุณส่งออกไป ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่คนอื่นปฏิบัติต่อคุณ